กลับมาสร้างกระแสฮือฮากันอีกครั้งครับสำหรับค่าย บี วาย ดี โดยล่าสุดเตรียมจะเปิดตัว BYD Seal ห้า DM-i Plug-in Hybrid เตรียมเปิดตัวในไทยวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ในช่วง แปดจุดแปด โดยช่วงราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท รวมถึงยังประกอบในประเทศไทย เพื่อขอส่วนแบ่งทางการตลาดกับ Toyota Yaris Ativ Hybrid Honda City อี เอช อี วี แต่ในรถขนาดที่ใหญ่กว่าเทียบเท่ากับ C Segment ครับ
สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
รวมถึงกลุ่ม Eco Car และ B Segment ซีดาน ทาง บี วาย ดี เองก็มองว่า Segment นี้มียอดขายสูงเป็นอันดับต้นๆของรถยนต์นั่ง Passenger Car และยังไม่มีรถแบรนด์จีนใดเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่มนี้ ทำให้ Toyota ขาย Yaris Ativ ครองตลาดหลักเป็นอยู่เจ้าเดียว ซึ่ง บี วาย ดี และ Roewe Automotive จึงอยากเข้ามาแชร์ส่วนแบ่งเค้กก้อนนี้ โดยนำ Seal ห้า DM-i Plug-in Hybrid เพื่อจะเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ และยังประกอบในไทยที่โรงงานในจังหวัดระยอง โดยคาดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท โดยมีจุดขายหลักก็คือตัวถังที่เป็นขนาดใหญ่ และได้เซ็กซีขนาด C Segment ในราคา B Segment คล้ายกับการทำตลาดของ BYD Sealion หก DM-i และมีจุดเด่นอยู่อีกอย่างคือ ขุมพลังที่ติดตั้งเข้ามานั้นจะเป็นแบบ Plug-in Hybrid เป็นรุ่นแรกของกลุ่มด้วย และวันนี้ครับ ทางช่อง Auto Car News จะพาไปดูจุดเด่นที่น่าจับตามองของ BYD Seal ห้า DM-i Plug-in Hybrid ที่มีแผนจะเปิดตัวในไทยในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้กันก่อนครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามเข้าไปรับชมกันครับ เริ่มกันที่ข้อแรก คือขนาดตัวรถที่มีขนาดใหญ่ในราคาที่เข้าถึงง่าย นี่คือกลยุทธ์ที่สำคัญของ บี วาย ดี ใช้มาตลอดก็คือการมอบรถยนต์ขนาด C segment ในราคาเทียบเท่ากับ B segment ทำให้ผู้บริโภคได้รถที่กว้างขวาง นั่งสบาย ในงบที่ราคาประหยัดและคุ้มค่า คล้ายกับ BYD Sealion หก เอ็ม DM-i ที่ทำตลาดไปก่อนหน้านี้ และยังมีจุดเด่นที่ดึงดูดลูกค้าที่มองหาความคุ้มค่า และพื้นที่ใช้สอยได้เป็นอย่างดีครับ โดยมิติตัวรถของ BYD Seal ห้า DM-i นั้นจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร รวมถึงขนาดของ C segment ซีดานนั้นที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทย จะมีคู่แข่งที่พร้อมกระโจนเข้ามาแข่งกับ BYD Seal ห้า DM-i ได้แก่ Toyota Yaris Ativ Honda City ที่มีขนาดเป็น B segment ซีดานครับ ข้อที่สอง ก็คือในด้านของพลัง Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นรุ่นแรกของกลุ่ม โดยการนำเสนอเทคโนโลยี Plug-in Hybrid หรือ PHEV ซึ่งจะเป็นจุดเด่นสำคัญอีกประการที่ทำให้ Seal ห้า DM-i เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการขับรถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังมีความกังวลในเรื่องของระยะทางหรือสถานีชาร์จ ด้วยความสามารถในการขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนได้เป็นระยะทางหนึ่ง และยังมีเครื่องยนต์สันดาปภายในคอยเสริมเมื่อแบตเตอรี่หมด หรือต้องการพละกำลังเพิ่มเติม และนี่ก็คือข้อดีของคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันที่ยังไม่มีครับ โดยขุมพลังของ BYD Seal ห้า DM-i จะมากับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่มากับความจุ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนล้อหน้า มาพร้อมอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา เจ็ดจุดสาม วินาที ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร อ้างอิงมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ถ้าวิ่งด้วยน้ำมันบวกกับไฟฟ้า จะได้ระยะทางรวมกันถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร อ้างอิงมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ โดยมีการเคลมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร รวมถึงการชาร์จไฟจะใช้ได้สองแบบครับ คือ Type ทู และ ซี ซี เอส Combo รองรับการชาร์จ เอ ซี อยู่ที่ หก กิโลวัตต์ และ ดี ซี อยู่ที่ สิบห้า กิโลวัตต์ ข้อที่สาม คือการประกอบรถยนต์ในประเทศไทย ซึ่งการประกอบรถยนต์ในจังหวัดระยองไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนและราคาให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นของ BYD เองที่ทำตลาดในประเทศไทย และอาจจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจท้องถิ่น รวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในด้านการบริการหลังการขาย และการดูแลรักษารถยนต์ในระยะยาวครับ และข้อที่ สี่ ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากครับ โดยราคาที่คาดการไว้ของ BYD ห้า DM-i นั้น คาดว่าจะอยู่ที่ หกแสน บาท ถ้าหากมามาในราคานี้จริง จะเป็นการสร้างความสั่นสะเทือนให้กับตลาดรถยนต์ในบ้านเราอย่างมาก เพราะการได้รถที่ขนาดอยู่ที่ สี่ segment และเป็นแบบ Plug-in Hybrid ในราคานี้ ถือว่าเป็นการทำลายราคาตลาด และจะทำให้ BYD เอง สามารถแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดได้อย่างมหาศาลครับ ทั้งนี้ครับ BYD SEAL ห้า DM-i Plug-in Hybrid ที่มีแผนเตรียมจะเปิดตัวในประเทศไทยในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ คาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท และยังผลิตในประเทศไทย เพื่อขอส่วนแบ่งจากตลาดของ Toyota Yaris Ativ และ Honda City แต่ได้ตัวรถในขนาดที่ใหญ่กว่าเทียบเท่ากับ C Segment Sedan และเราต้องรอติดตามกันว่าเมื่อ Seal ห้า DM-i Plug-in Hybrid เปิดตัวในไทยนั้น จะวางราคาอยู่ที่เท่านี้หรือไม่ รวมถึงออปชันและสเปคอย่างเป็นทางการจะเป็นอย่างไร ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา สวัสดีครับ